พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่สี่ เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า บทอ่านจากหนังสือซามูเอลฉบับที่สอง เมื่อกษัตริย์ดาวิดทรงเข้าไปประทับในพระราชวัง และองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานความสงบจากศัตรูโดยรอบ กษัตริย์ตรัสกับประกาศกนาธานว่า ดูสิ เราอยู่ในวัง สร้างด้วยไม้สนสีดา แต่หีบของพระเจ้ากลับอยู่ในกระโจม นาธานทูลตอบว่า พระองค์ทรงคิดจะทำอะไร ก็โปรดทำเถิด เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับพระองค์ แต่ในคืนนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่นาธานว่า จงไปบอกดาวิดผู้รับใช้ของเราว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ ท่านจะไม่เป็นผู้สร้างวิหารให้เราอยู่ บัดนี้ท่านจงไปบอกดาวิดผู้รับใช้ของเราว่า เราให้ท่านเลิกเลี้ยงแกะในทุ่งหญ้า มาเป็นผู้นำอิสราเอล ประชากรของเรา เราอยู่กับท่าน ไม่ว่าท่านไปที่ใด เรากำจัดศัตรูทั้งปวงที่ท่านเผชิญหน้า เราจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง เหมือนกับผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน เราจะตั้งเชื้อสายคนหนึ่งของท่าน ซึ่งเป็นบุตรของท่านให้เป็นกษัตริย์ต่อจากท่าน เราจะพิทักษ์รักษาอาณาจักรของเขาให้มั่นคง เราจะเป็นบิดาของเขา และเขาจะเป็นบุตรของเรา ราชวงศ์และอาณาจักรของท่านจะมั่นคงอยู่ต่อหน้าเราตลอดไป อำนาจปกครองของท่านจะตั้งมั่นอยู่ตลอดไป พระวรสารบุลูกา เวลานั้นเศคาริยา ผู้เป็นบิดาได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม จึงกล่าวพยากรณ์ดังนี้ ขอถวายพระพรแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอล เพราะพระองค์เสด็จเยี่ยม และทรงกอบกู้ประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงบันดาลให้พระผู้ทรงอำนาจ เกิดจากราชวงศ์กษัตริย์ดาวิด ผู้รับใช้พระองค์ ตามที่ทรงสัญญาไว้ โดยปากของบรรดาประกาศก ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ตั้งแต่โบราณกาลว่า จะให้เรารอดพ้นจากศัตรู จากเงื้อมมือของผู้ที่เกลียดชังเรา ทรงสัญญาว่าจะทรงแสดงพระกรุณา แก่บรรพบุรุษของเรา ทรงระลึกถึงพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และคำปฏิญาณที่ทรงให้ไว้ แก่อับราฮัม บรรพบุรุษของเรา ว่าจะทรงช่วยเราให้พ้นจากเงื้อมมือของศัตรู เพื่อรับใช้พระองค์ โดยปราศจากความหวาดกลัวใดๆ ให้เราเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และชอบธรรม เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ตลอดชีวิตของเรา ส่วนเจ้า ทารกเอ๋ย เจ้าจะได้ชื่อว่า เป็นประกาศกของพระผู้สูงสุด เจ้าจะนำหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อเตรียมทางสำหรับพระองค์ เพื่อให้ประชากรของพระองค์รู้ว่า เขาจะรอดพ้น เพราะบาปของเขาได้รับการอภัย เดชะพระเมตตากรุณาของพระเจ้าของเรา พระองค์จะเสด็จมาเยี่ยมเราจากเบื้องบน ดังแสงอรุโณทัย ส่องแสงสว่างให้ทุกคนที่อยู่ในความมืด และในเงาแห่งความตาย เพื่อจะนำเท้าของเราให้ดำเนินไปตามทางแห่งสันติสุข ข้อคิด เหตุการณ์น่าพิศวงที่เกิดขึ้น นำความชื่นชมยินดีมาสู่เศคาริยาเป็นอย่างยิ่ง เป็นความชื่นชมยินดี ที่ทำให้เศคาริยาขับร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า เบเนดิกตุส ขอถวายพระพรแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอล เพราะพระองค์เสด็จมาเยี่ยม และทรงกอบกู้ประชากรของพระองค์ เป็นความชื่นชมยินดีในการเสด็จมาของพระเมสสิยา เศคาริยาเอ่ยถึงบทบาทของยอห์นว่า มาก่อน เพื่อเตรียมทาง และประกาศถึงการเสด็จมาของพระเยซูเจ้า พระเมสสิยาที่ชาวยิวรอคอย มีอีกผู้หนึ่งกำลังมาภายหลังข้าพเจ้า ทรงอำนาจยิ่งกว่าข้าพเจ้า ดังบทเพลงของเศคาริยา ให้เราชื่นชมยินดีในการเสด็จมาของพระคริสตเจ้า ซึ่งเรากำลังฉลองการบังเกิดของพระองค์ และพร้อมที่จะส่งเสริมให้มนุษย์ทุกคนรู้จักพระองค์ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด